สวัสดีครับ จัดตามคำขอจากคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ อยากชม Honda City จากอดีตสู่ปัจจุบัน เราไปชมกันเลยครับว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง Honda City เปิดตัวรุ่นแรกด้วย Honda City Type S และ Honda City Type Z เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึงปี สองพันสอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี และ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Hyper ต่อมาปี สองพันสาม ถึงปี สองพันเจ็ด Honda City ได้แปลงโฉมใหม่ ฉายาเจ้ามังสา และ Honda City แซด เอ็กซ์ เครื่องยนต์ ไอ ดี เอส ไอ และเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย วีเทค ในปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบสาม Honda City ได้แปลงโฉมอีกครั้ง โดยใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่อง ไอ วีเทค และในปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบแปด ได้ปรับโฉมอีกครั้ง เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เอส โอ เอช ซี ไอ วีเทค และต่อมาในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้พลิกโฉมครั้งใหม่ โดยการใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี เทอร์โบ ทำตัวแฮชแบ็ก ห้า ประตู มารองรับการตลาด ซึ่งได้รับความนิยมมากมายจนถึงปัจจุบัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า Honda City จากอดีตถึงปัจจุบัน ต้องการให้ผมนำเสนอรถรุ่นไหน แนะนำมาได้นะครับ ขอบคุณครับ